ฟังแม่เล่าสตอรี่
ดินดื้อ นานมาแล้วตั้งแต่เจ้าดินจำความได้ มันอยู่กับต้นไม้มาตลอด ไม่ว่าจะเป็นวันที่ฝนตกหนักในหน้าฝน หรือวันที่อากาศสดใสในหน้าหนาว เจ้าดินเป็นที่พึ่งพาที่หนักแน่นทนทาน และยังคงส่งสารอาหารที่สำคัญให้ต้นไม้ เพื่อนรักของมันทำให้ต้นไม้เจริญงอกงาม ใครๆก็อยากเป็นเพื่อนกับดินและต้นไม้ เช่นนกอพยพฝูงนี้ที่บินมาไกลแสนไกล พวกมันพกเมล็ดพันธุ์ที่พร้อมจะเติบโตและเป็นเพื่อนกับต้นไม้และดินมาด้วย เขาจะให้เราพักด้วยไหมนะ ตรงนู้นตรงนู้นสวยจัง ให้สิ เรามีของตอบแทนมาด้วย จริงด้วย เรามีเม็ดพันธุ์จากที่อื่นมาฝาก ไม่เอาอ่ะ เราไม่เห็นต้องการเพื่อนคนอื่นเลย เจ้าดินคิด ครอบครัวตัวตุ่นก็มาขออาศัยด้วย จะถูกเจ้าดินปฏิเสธ แด่ พวกชอบขุดอย่างเธอจะทำให้รากของต้นไม้เสียหาย จะให้ฉันมอมแมมแน่ๆ ฉันไม่ให้อยู่หรอก ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวลูกของเธอจะกัดกินใบของต้นไม้ ไม่ไม่ ฉันรู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับต้นไม้ ฉันไม่ต้องการพวกเธอ เจ้าดินไม่รู้ว่าเหล่าไส้เดือนจะช่วยให้ดินร่วนซุยและมีช่องอากาศให้รากต้นไม้ได้หายใจ ทั้งยังช่วยย่อยสารอาหารในดินทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ เมื่อไม่มีไส้เดือนคอยช่วย เจ้าดินก็อ่อนแอลง ต้นไม้ก็เช่นกัน พอดินอ่อนแอไม่มีสารอาหารไปเลี้ยงใบของต้นไม้ ใบไม้ก็ร่วงลงมา เต็มไปหมด สุขภาพของเจ้าดินแย่ลง แย่ลง ทั้งซีดและแห้ง ตอนที่ยังแข็งแรง เราน่าจะทำประโยชน์ให้ผู้อื่นเยอะๆ ไม่น่าเลยเรา เจ้าดินนึกด้วยความเสียใจ ก่อนหน้านี้ต้นไม้ไม่เคยเห็นด้วยกับเจ้าดินเลย แต่ก็ไม่กล้าว่าเพื่อนรัก พอเห็นเจ้าดินเป็นอย่างนี้ ต้นไม้จึงต้องทำอะไรสักอย่าง ลมจ๋าช่วยไปบอกทุกคนทีสิจ้าว่าดินต้องการความช่วยเหลือ ลมเดินทางไกลไปบอกทุกๆคน ถึงเจ้าดินจะทำตัวไม่น่ารัก แต่ทุกคนก็พร้อมให้อภัยและช่วยเหลือ ความสามัคคีของทุกคนเป็นเหมือนเวทมนต์ทำให้สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น ตัวตุ่นและไส้เดือนช่วยกันขุด ขุดแล้วก็ขุด ดินก็ร่วนซุยและมีช่องอากาศ ตัวตุ่นและไส้เดือนยังนำสารอาหารที่ซ่อนอยู่ลึกลงไปใต้ดินขึ้นมา บำรุงต้นไม้ด้วย ต้นไม้ค่อยๆกลับมาแข็งแรงงอกงามอีกครั้ง เมื่อได้อาศัยอยู่ในดินที่มั่นคงและมีสารอาหารสมบูรณ์ เหล่าเมล็ดพันธุ์ที่ฝูงนกนำมาให้ก็เช่นกัน เจ้าดินเข้าใจแล้วว่าการอยู่ร่วมกันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด ตอนนี้ในตัวของเจ้าดินประกอบไปด้วยสิ่งดีๆที่เพื่อนๆทุกคนนำมาให้ ทุกชีวิตต่างก็เติมเต็มกันและกัน เจ้าดินไม่เคยรู้สึกสดชื่นขนาดนี้มาก่อนเลย ฟังจบแล้วอย่าลืมติดตามนิทานเรื่องต่อๆไปของรายการฟังแม่เล่าสตอรี่กันนะคะ